อันน้องเพิ่นมากินกาแฟ น้องเพิ่นมากินกาแฟ
เอาหวานอยู่ค่ะ
เอาน้ำอ้อยมาใส่นี่นะเด้อ เอาน้ำอ้อยเด้อใส่น้ำอ้อยแล้วเอานี่เทใส่ ถ้าเขียวน้ำอ้อยไป
สบายดีนะน้องมีชื่อว่าพุทธวันนันนาวงศา เอาจริงเดียว
ใส่น้ำแข็งครับ
นี่
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาไหมเหรอ ชื่อเล่นวาลิวมาจากมหาวิทยาลัยจำปาสักเรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์และการคุ้มครองปีที่ 4 สาขาการท่องเที่ยว มามื้อนี้ก็มาร่วมงานเฉลิมฉลองปีใหม่กับพ่อแม่ทางอุบลที่ให้การช่วยเหลือ ขึ้นในด้านของการเรียน <laughs> ก็
สบายดีน้องมีชื่อว่าพรมณีวังสุขสิริชื่อพรนี่ เรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์และการคุ้มครองสาขาบริหารการท่องเที่ยวปี 3
ไอ้รับ
แซ่บซิมข้อมูคำหนึ่งแหละมาขอไหมเลย
เอาให้อ้ายแล้วบอกเนี่ยว่าจะไหน
บ่อ้ายว่า อ้ายก็เฮ็ดเท่าที่อ้ายมีฝีมือนี่ล่ะ
แซ่บอยู่
ทำวิจัยมาแล้วพอสมควร
แซ่บ
ทำการวิจัยมาแล้ว
ซิมข้อมูคำหนึ่งแบบมาขอเลยอยากได้ซาเขียวอยากได้ซาเขียว
พูดเนี่ย น้องว่าแซ่บว่าอย่างไร
อ๋อแซ่บบ่แซ่บบ่แม่นหย่องซื่อๆตัว แซ่บ
ซิมมาแล้วแล้วก็มาขอใหม่
อ๋อมาขอใหม่
กลับเมื่อลาว ต้องคิดฮอดแน่นอน
ปีหน้าก็จะมาใหม่
สิกลับมากินอีก
ซาเขียวใส่น้ำ
ชาเขียว
เคยกินอยู่นี่เลย
อยู่คุณยังหลายตัว
โมใส่เป็นใส่น้ำตาลเนาะ อันนี้ใส่น้ำอ้อยแบบว่า
มันหวานบ่แหลม
แล้วมันกับแม่
ดีดีดี
อยู่ร้านกาแฟสยาม
ก็ ฝากหยิบถุงให้อ้ายนะฝากหยิบถุงให้นะ มา นี่ นี่ครับ ร้านกาแฟสยามครับอยู่อำเภอยางชุมน้อยครับอยู่ศรีสะเกษนะครับ ก็เฮาก็เป็นทั้งโรงขัวน้ำ แล้วก็สอนเกี่ยวกับพวกนี้น้ำแล้วก็ กาแฟบางส่วนก็เอามาแต่ฟังเล่าวน้ำก็มีหมู่น้ำเขามาให้สินะครับ ก็อยู่พุ่นละอยู่บริเวณอยู่เมืองปากซ่องหมดแล้ว นะครับแม่นกาแฟ อยู่หันนอกจากกาแฟก็มีอัน มีชาหลักซ่าบ่ชาอยู่หลักซ่าแม่นบ่ หลังนั้นล่ะหูจักเราอยู่ หัน ร้าน ไลอาล่อง หลักซ่านี่แหละ พวกนี้ก็อยู่แต่ในเมืองบ่จัก แม่นบ่ ฮะ
ใจกาแฟ
เฮ็ดกาแฟอยู่บ่
ห่านใจกาแฟอันนี้อยู่ปากซอย
อ๋อ ร้านนั้นอยู่เทิงๆหมุนตัว เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟมันหลายขึ้นแล้วแต่ก่อน หลัก40แนะนำร้านกาแฟอยู่ฝั่งนั้นนะ ร้านใดร้านใด ไปเที่ยวปากซองต้องร้านใด
เพิ่นมักกินกาแฟเพิ่นว่า
ขั้น บ่
คาเฟ่
ขั้นอยู่ปากซองกับหลัก40แล้วก็ปากซองไฮแลนด์แล้วก็ หาดใจกาแฟ แต่สถานที่เฮาแบบว่าได้บรรยากาศต่างกันก็บ่รู้สิแนะนำแนวใดแบบว่าคันมักแบบว่าไปนั่งชิลแบบว่าเป็นคาเฟ่ก็แนะนำแบบใจกาแฟ
ขอบคุณหลายๆบาท
แล้วบ่นี่ไปก่อนนะ
มาสัมภาษณ์ลูกหลานเนี่ยนี่ บอกมา ได้หรอบ่
ได้แล้ว
ได้แล้วยัง
ได้แล้ว
เนี่ยคือแล้วเร็วแท้
ฮะ